Hi everyone วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจเชื้อ จากแผ่นเทสนะ ก็คือเมื่อวานกรดไหลย้อนเธอกรดไหลย้อนมาถึงนี่แล้วก็ต้องอ้วกออก ก็คือกินไปก็คือมันดันแบบ ดันต้องมาแบบพเยือบออก อันนี้ก็ ตื่นมาแล้วใช่ไหม ก็ทำตามขั้นตอนแบบเอาอันนี้มาแทงใส่ยี่ฟันยี่ฟันยี่ฟัน แล้วก็เอาน้ำมาใส่จุด แล้วก็รอประมาณ 15 นาที ว่า มันจะเป็นสีแดงหรือเปล่า หรือเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็คือไม่มีเชื้อ สีแดงก็คือมีเชื้อ แล้วเราก็จะต้องกินยารักษา นี่เดี๋ยวเราต้องกินยารักษาด้วย นี่ นี่ทำอย่างเงี้ย นี่ทำอย่างเงี้ย ตื่นมาเพิ่งกินอะไร ถ้ามีเชื้อแบคทีเรียไหม ก็จะเป็นแบบ แล้วก็เปิดแผ่นอันนี้ขึ้นมา แฟบ แล้วก็ เปิดขึ้นมา แล้วก็เอานี้มาจี้ไว้ตรงกลาง จี้จุดไว้ตรงกลาง จี้ไว้ตรงกลางตรงแผ่นเทสน่ะ แค่นั้น แล้วก็ปิดมันไว้ เหมือนเดิม แล้วก็รอดูว่ามันเป็นสีแดงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเป็นสีแดงหรือไม่ ถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าเชื้อยังอยู่ เชื้อ HP นะ ตัวนี้มันเป็นตัวเทสสำหรับตรวจเชื้อในกระเพาะเลย อันนี้คือซื้อมาจากจีน อยากให้มีนะ เพราะที่ไทยไม่มีขายนะ ที่ไทยต้องเปิดไปหาหมอ ใครที่แบบกรดไหลย้อนบ่อยๆ ปวดท้องนั่นนี่นี่นี่ แบบกระเพาะไม่ค่อยดี ต้องซื้อ อยากให้มันมีอ่ะ ที่จีนคือมันมีทุกอย่างจริงๆ เดี๋ยวเรามารอ 15 นาทีนะว่าเป็นยังไง ไปสักระยะ สีก็เห็นได้ชัดว่า กลายเป็นสีแดงอยู่ ก็คือผลเป็นบวก ก็คือยังมีเชื้ออยู่ในลำไส้เธอ ฉันต้องกินยา ตอนนี้ก็ซื้อยามากินสัก 10 วันแล้ว เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะ กินยานี่คือต้องกินยาแบบต่อเนื่องอย่างต่ำก็คือ 7 วันขึ้นไป เราเคยกินยา 7 วันแล้ว มันยังมีเชื้ออยู่อ่ะ แล้วกรดไหลย้อนน่ะ กรดไหลย้อนเมื่อวานนี้ก็คือ โอ้ ทรมานมากๆเลยอ่ะ แล้วมันยังมีเชื้ออยู่ ก็คืออาจจะแบบเวลากินก็อย่ากินอิ่มจนเกินไป แล้วก็อย่ากินรสจัดจนเกินไป มันทำให้กรดมันย้อนขึ้นมา อันนี้จริงจังเลยนะ นี่คือดูดิ สีนี้คือยังมีเชื้ออยู่ สรุปคือ ต้องกินยา เดี๋ยวจะต้องกินยา แต่ยามันต้องกิน3เวลา ต้องรักษา มันอยู่ที่อาจจะเกิดจากการกินของเราผักสดนั่นนี่เชื้อหรือว่าอาหารไม่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันมีเชื้อทู <laughs> เดี๋ยวเราต้องกินยาเดี๋ยวเราจะมาแบบ เราจะมาอัปเดตให้ฟังว่าถ้ากินยาแล้วอ่ะมันจะหายไปหรือเปล่านะ เพราะว่ากรดไหลย้อนบ่อยๆอ่ะมันเป็นแล้วมันก็เป็นเรื้อรัง ถ้ามันมีเชื้อตัวนี้อยู่มันเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้ โอเค ยังมีเชื้อโธ่เราดูดิยังมีเชื้ออยู่อ่ะเซ็งมากเลยยังว่าอยู่ทำไมกรดถึงต้องไหลย้อน คือกินเยอะไม่ได้เลย คืออย่ากินอิ่มจนเกินไป โอเคยังไงก็นี่แหละสุดท้ายก็ยังเป็นอยู่จริงๆเคยกินยามาแล้ว7วันมันยังไม่หายเขาบอกว่าอย่างน้อยต้องประมาณ10วันถึง14วันแต่ก็แล้วแต่คนด้วยนะ คิดว่าน่าจะแบบเชื้อน่าจะเยอะเยอะจนเกินไปเต็มท้องแล้วเนี่ย <laughs> โอเคไปละยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะอันนี้คือตัวเทสแบบแห้งที่ไทยไม่มีขายนะต้องซื้อมาจากที่จีนที่จีนมีขาย อยู่ใน JD มั้ง โอเคไปละ